ได้กันมาได้แต่งงานกันมาจากปีแหละอยู่ร่วมกันมาได้กก็ทราบปีกว่าเล้นะอ๋อแล้มีลูกร่วมกันเนาะแม่เมษาเนาะแม่สามปีกว่าท่างกันจากปีเปาตนกับเมียแต่ยี่สิบสองอ๋อยี่สิบสองปีแม่ป้าตัวพคนแรกอยู่สิบเจ็ดวะโอ้แสดงว่าครบกันตั้งแต่คนแรกอายุสิบเจ็ดแม่ตัวเนี่ยอะไรกันว่าตัวตัวเพิ่งกินปลาเผาอยู่ห้องบปาต้นตัวกินปลาเผากิ่ปลาเเผาดียวก ตอนนี้ไปฮอนของวัตุวตุนก็ล็อกประตูเลยเฮ็ดจังเลยจัดเล้วายคนเหนื่อยโอ้ตัวเพ่ากินปลาเผาแมนมลหักคอนวัตุนก็ลองมอนะมลหักปลาเผาอ๋อ้มลหักปลาเผาเลยแมนตอนแรกมาจีบนี่คู้มซึกมากเลยบอกเรือจริงได้หัวมากหัมากโอ้คู้มซึังได้ตอนต้นแรกคุ้มซึ้งอย่างไรตอนแรกคุ้มซึ้ว่าคิดว่าเป็นเหมือนกับเป็นเป็นอ้ายเป็นน้องสินะยังบมกบกคิดว่าสิมักเลยมันบอบกคิดมา โอ้บาตุนสร้างสำบันนะตอนนั่นตอ,อนพจนหยอกพจนหยอกพจนหยอกไปว่าหยอกดุะนะหยอกบ่อยเกินสร้างแน <laughs> ่ <ง S 2> สร้างว่าม <laughs> สร้างเม่นเห็นหน้าเพื่อนมาชมมูในการแล่นเข้าห้องอมัอยากเ <laughs> ห็นหน้าเพื่อนเพื่อนหยอกสบายดีสวัสดีครับสวัสดีบาวตุนครับสวัสดีครับผมแฟนพันธ์ุสวัสดีค่ะบาวตุนี่อายุจักปีสี่สิบสองสิบขวบสี่สิบสามอะไรนโอ้ เมียเจ้าอายุทุกปีนี่ <c oughs> เกิดเดือนกุมภาวันที่สิบสองปีสองพันห้าสิบเก้าอีสิปีอันเดมียตอนอยู่บ้านหรือว่าอยู่มาทํางานทุง่<ม>งเทงงอ๋อมาทํางานกรุงเทปแม่นยู่นี่เน่ยอยู่งานบน่อนบน่อนเพ็ดทำชิ้นมือล่ะคบได้กันมาได้แต่งงานกันมาจากปีแหละอยู่กันมาเดี๋ก็ทราบปีก,กว่าแลนะีย อ๋อแล้มีลูกน้องกันเนาะแม่เมษาเนาะแม่สามปีกว่าห้างกันจักปีเปาต้นกับเมียเจ้า22อ๋อยี่สิบสองปีแม่ป้าป้าตัวตัวเพิ่นแรงอยู่สิบเจ็ดกว่าโอ้ตัวแสดงว่าครบกันแต่เพิ่นอายุสิบเจ็ดแม่ตัวเนี่ยอะไรคบว่าตัวตัวเพิ่นกิบปลาเผาอยู่ของบปาต้นตัวกิบปลาเผากินปลาเผาไปเดียววันวันนี้ไปฮอนของบปาต้นเปต้นก็ล็อกประตูเลยเลี้ยงจังเลยจักเลยไม่เพิ่นเมื่อหลย โอ้ตัวเพ่ากินปลาเผาแม่นมนหักคอนวัตุนกนเรามนหักปลาเผาโอ้มนหักปลาเผาเลยแม่นแล้วแต่อนี่ประมาณอ่าสิบหกกว่าหน่อยเนาะยังโม่สิบเจ็ดเนาะสนะเนาะยังโ่ห่อสิบเจ็ดยี่โม่ห่อเพราะว่าเขาอยู่นกันกันเขาเต็มใจบ่เออจะสีเต็มใจตัวมากินปลาเผาเนาะก็คือบ้านเฮานะขึ้นบ้านเฮาอาจารย์แบบว่าถ้าว่ามันมันผิดกฎหมายผมมันกับพีชเนาะแต่ว่าถ้าว่า เขาเจ้ายินยอมมันก็เป็นอย่างนั้นเห็นนะแน่แน่ใช่ไหมเออคือคือว่าเศร้าก็อยู่ท่าทุ่นบ้าเขาเปยินยอมเนาะเขาไปเหย่าพ่ออย่างนี้เขาเขาเคยรู้กันี่นักอ่ะแมนนะมันแมนแต่นี่ก็คือยินยอมนะแต่หนึ่งก็คือแบบอ่าคนบันท่าพร้อมนะบันท่าพร้อมถ่าว่าถ้าคนไทยมาต้นครับโบโกกาโบโกกาเออแล้วก็จะถามอันแฟนบอต้นซึ่จยังไงแถาคบกับผู้ชายคนที่มีอายุเยอะกว่า อย่างเช่นบอต้นนี่นะผูซื้อจังใดตอนแรกเลยตอนก่อนสิคกันตอนแรกกับปกติเห็นแบบว่าเป็นเป็นคนที่ว่ามักคนอายุลายอยู่แล้วนะเพราะมาอายุเดียวกันหมักกินยาแก้ว่าไงซะมักกินยาแก่ตอนแรกมัดจีบนี่ผมซึกมักเลยบ่อหรือจังใดพุมาพุมาไม่รู้สึกอจังไดตอนตอนแรกรู้ออย่างไื้อจังใรก็ซื้อแบบว่าคิดว่าเป็น เหมือนกับเป็นเป็นอ้ายเป็นน้องสี่สี่นะยังโบกคิดว่าสิบมักเลยเป็นบ่บ่บกคิดมักอ๋อประจนสร้างสำประตนนะตอนนั้นหันตอนเพิ่งหยอกเพิ่งหยอกเพิ่งหยอกไปว่าหยอกดุนะหยอกบ่อยเกินอ๋อหยอนบ่อยเนสร้างขอมสร้างเมนเห็นหน้าเพื่อนมาชงมูในการเล่นเข้าห้องไม่อยากเห็นหน้าเพื่อนเพิ่นหยอกตอนเล่นเพื่อนจะแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดแดกน้ำเพื่อนแดกน้ำแข็งเด้งงานเสริมนะ เพื่นเห็นเพิ่นแล้วเอยกันเล่นเห็นตอนแรกแล้วเศร้าเพระกันเล่นเขาไม่อยากเห็นหน้าเพิ่นโอ้แสดงว่าตอนนั้นคือสั่งงี้ม่นบอกแม่นว่าตายแล้วว่างองตัวเลนขันยักตามทางนี่กะแทบใช่ป่าบทส่วนทางเนี่ยเลยไปว่าทางเพราะว่าเอาบันียไปจังใดคือจังใดลงมักกันเลยบันียบ่ตอนนั้นช่วงโควิดอ๋อช่วงโควิดมีเงิน อืออเจ้าพ่มีเงินแม่ผมมีเงินแล้วกะเขาแบบว่าคนไทยเขาประกาศเลยฉีดวัคซ็อววัคซีนเท่ากับออกเงินเพื่อนตอนนั้นออกเงินฉีดยาเองแกมันออกใหายแล้วเฮากับผมมีเงินนักเพิ่นกะลองลองลองแจ้งนักเพิ่นว่าขอยืมเงินแน่เพิ่นอนให้ยืมอ่าเพิ่อนใครยืมบัดนี้ก็เลยหูซึกว่าเออเล่าก็ดีเป็นคนดีแม่คุณซึ้ตอนนั้นก็เลยเริ่มเขาคุยกันเรื่อยๆพอวันนี้ แมนโทรคุยแต่่เบลนโทรคุยแบบจีบเลยโทรโทรหยอกกันสิโทรหยอกแล้วกันวางสายกันแต่คนตางนอนโทรหยอกกันแนี่ยไรแล้ว่าโทรบอกพันเพราะนี่แล้วว่ายกอะไรเบลนปฏิจีบอารมณ์คือว่าธรรมดาเรื่องธรรมดาเซลเซลใคร่มาหยอกไก่ที่นี่หยอกกันสิไม่ได้ลมแบบไม่ได้ลมจริงจังนะจากที่ข้นบ่เคยมากเลยจ่าข้นที่สั่งแล้วก็แล่นนี้นี่เราหูซึก ตอนที่มาได้ยืมเงินเพิ่นหน่ฮู้สึกจังไหนตอนนั้นบัดนี้กเอาฮู้สึกแบบว่าจังได๋ฮู้สึกแบบว่ามากแน่ตอนยืมเงินเพิ่นยืมเงินเพิ่น,อน 1, 1, 1, สองพันแะล้วเพิ่นคืนให้พันหนึ่งซี่สนะทาใไซเพิ่นสองพันแล้วเพิ่นให้เฮาต่อให้คืนเอาพอนหนึ่งเฮาก 1, ็ฮู้สึกแบบว่แบาแบบเออเพิ่นแบบว่าดีหันแหละรู้สึกมากเพิ่นให้ดอกนําแม่นรู้สึกเพิ่นเป็นคนดีอือ แบบว่าอยากกินยังกะโทรหยอกเพิ่นมาเมื้อนี้อยากกินนี่มื้อนี้อยากกินนี่เพิ่นก็ซื้อมาให้โอ้นี่คือเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเด้เอาะป้ายก็ได้สัมภาษณ์เธอนึ่งเนี่คนตกกระแข้งเด้บ่กโคตรโตกกระแข้งมาแม่นเอาของมาให้ผู้สาวนี่ก็ถามไงจะถามจะแป๊กเลยป้ายสัมภาษณ์เธอหนึงคนตกกระแข้งถามจะแป๊กคนจริงบ่เราจะแป๊กเปสามุนเลม่นบ่ถือว่าตอนนั้นก็เอาหยังมาตอนนั้น อยูฮ่าน้องอยากกินตำมะฮู้อยู่กินกร,กระปุ้นจะสินะบอกเพืเอ่อนเพื่อนไปตลาดเลยซื้อมาให้แน่อยากกินแต่มาตำเองค่ะกระปุ้นกับเคง้งราคาห้าบาทมะฮู้กับยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทจะสินะซื้อมาตำเองบัดนี้เพื่อนแข่งฝนมาบริเลยแม่นฝนตกในเพื่อน,นกับแข่งฝนมาแล้วก็เอาทุ่งหิ้วชวมหัวชวมใส่หัวืเพบานขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจงให้บัดนี้ก็เลยเห็นความพยายามเป็นปะแม่น ก็เลยเปิดใจวันนี้วันนี้<ะ>บ๊อบตทนเดชที่แหลกน้องน้องสร้างเห็นเห็นน้องว่าน้องน้องในแลนนี้เลยเป็นอังไงไรข้อมู้สุดตอนแหลกเลยอยากจีบบ๊อบนี่ไงบ๊อบต้นก็ยังเกี้ยมตัวเองอยู่นะบบต้นก็แบบว่าเขาบุบประหักเขาอแบบว่าเขาแบบว่ายนะังน้อยู่บนคณมแต่ว่าในในมุมมองของเขาอ่ะคือเขายังเป็นเด็กโนเขามาจากบ้านอนมาจากบ้านโนเท่าเทียบเท่ากับคือว่าเขาแบบเขาแก่สนามกว่าเขาเนาะเขามาอยู่ก่อนเขาคณะ เบิ่งเขาคือมาจากบ้านนอกบทสน,นคือคือสิมักยอคนมาจากบ้านนอานะมกหยอแต่บริคิดแบบว่าสีจีบเขาได้เพราะว่าเฮากับเขากับคือว่าเฮาว่าห่างกับเขาอยู่แล้วเพราะว่าอายุเขาเฮากับไลน์อะไนะก็คือ,อยังบอดด้คิดว่าสีได้จีบเขาแม่มแมเพราะแบบคุยกันไปกันมากกับเออเขาก็เป็นผู้ใหญ่ที่คุยกันมาเขาแบบบดิติดรู้บริติดไให้โซ่หานะแบบคนทั่วไปกับเด็กน้อยประมาณนี้เขาก็บอาจจะ ติดลินติดเพื่อนติดอ่าซื้อค้องแพงซื้อค้องรู้สินะพอแบบมาเห็นเขาแล้วก็เพื่อเขาไปติดรู้เขาก็ยังเป็นแบบบ้านนอกเขาก็ยังแบบว่าคิดได้อยู่ว่าเขามาจากบ้านนอกคิดได้อยู่ว่าเขาถูกก็เลยแบบว่าอยากอยากคุยลงเบิ้งนะไปเลือด่นนะหลังจากนั้นก็นเลยกินปลาเผาไปกินปลาเผาหลังจากนั้นก็โยนปลาเผาไปนี่บ่ห้อง <laughs> เขาใกล้ทางด่วนโอ้ตอนนั้นมาได้มาอยู่นี่บ่คือแบบว่า นลัจากเราเอาตกลงปอใจแต่งเอาตกลงปอใจมาอยู่รังกาแล้วเนาะบอต้นแบบใหญ่าจากตอนนั้นห่อตอนนั้นพันซี่นะ mm hmm. ตอนนั้นห่อห่อพันซี่คือแบบอยู่บ่ได้แล้วห่อกระชีมมันน,น้อยพราเวลาหมูก่กูมาบอลต้นแบบมาอยู่ตึ่งนี่แต่อยู่คารับวงซันซี่ mm hmm. อยู่แบบจัดงานนะ,ะมัดมัดแขนเนาะ หมัดแขนในน้อยบอกคนแถวนี้แหละว่าตดมาปมัดแขนคนหูวจักอืมอยากกนปลาเผาเมื่อกรยิ่งคาใจกันต่อปลาเผาปลาเผาก็ไปกินปลาเผาเออกินดิ้นเดชปลาเผาพูนพูนอยูู่อยู่กินปลเผาขึ้นไปได้ยังจังมาตัมากินปลาเผายัวตัวยัวตลอดเหมือนแต่ที่เจ้าจุ่มแล้กินปลาเผาเลยนะตัวตลอดตนั่ทแหละกินกินแกงเห็ดก่อนเออกินแกงเห็ดมากินแกงเห็ดก่อนกินแกงเห็ดมึงเลยปล่อยไปปล่อยไปกินปล่อยไปแล้วไปจ้ากี่มามื่อมากินปลาเผากันนะ ได้จับมือบ่ได้ได้จับอแหนตกินกระอ่าเพราะเาบ่ต้องให้มือแล้วบ่ต้องให้นอนเลยแหละบ่แม่นจับมือองแกองแกอบ่ให้มือเลยอ่ะก็ือว่าคานเลยเออเสร็จเลย่ะเออแก็คือแกงเห็ดมาอก่อนแกงเห็ดคือบ่ต้นลคือแบบบ่ต้นก็แกงเห็ดมาอนมาอก่อนเนาะแปลว่าให้ให คือมาเหยาะใกล้นะเออเออใก่ไก่ในใต้โต๊ะใชก่อนไห้ม,หมือหนึ่งสองมือสามมือ,เ,อมเลยนะมีสองครบเลยเออถึงนังง่นได้ป่ะใกล้ลงความจะได้กินมันจะได้กินเปล่าเผาเนี่ยมันทำไรบางอ้อย่ังแล้วเป็นปืนแล้วมาด้วยมีอะไรบายใสยด่ดาลาเดือนี<ๆ>่ยลายเดงไรเนี่ยนอนหลีนี่คือเป็นคนเน่ด้วยเนี่ยเล่กนี่ลัจากบ้านกินดมะเข้าเลยก่อนง่ายมาอยู่ห้องนี้เนาะอย่างมาอยู่ห้องนี้ตอนนั้นเปิดไปอยู่ผู้เดียวเนี่ยไอ่ถึงไปยู่ไายเปิดไปเห็นงานของอื่น ประวัติเด็กน้อยแต่ว่าเราอยู่นต่อ้ายตลอดอ้ายคุ้มตลอดนี่ไอ้เพิ่งไปเห็นงานอยู่พุ๊บเห็นป่ะมันก็มองง่าย่ยู่ละเออจะคือละก็เลโอกาสตอนแรกตั้แรกตั้งแรกทือว่าเขาทางเลยนี่หลังจากมาอยู่กันเลยก็มาอยู่ห้องนี้เนาะห้องนี้อยู่เลยก็พอหอดอยู่ประมาณเดือนเก้าตอนนั้นเนาะเดือนแปดเดือนเก้าเลยพอหอดปีใหม่มาตนกับเมืองเมืองเห็นงานแต่งแล้วตอนนั้นมีอย่าง จริงที่ทางานมีอย่างเก็บมีอย่างทุกอย่างบอดสองคนอยู่นากันตอนนั้นคือคือว่าบ่คคลมีนนตอนนั้น้องเงินก็นกบ่คคลมีมีคนละคนละเมื่อสองหมื่นประมาณเนียน้ยตอนนั้นะต่อโควิดเนาะสองโควิดมันอยู่นากันแล้วก็หาเงินชงคาดองให้แม่สองคนห<อ>มายถึงว่าคาดองนี่คือไปผูกแขนก่อนแล้วก็จังเส้นไหวบ่ได้จริงไดมบ่คือคืออันนั้นเลยคือคือเงินค่าชิปสอดนี่คือน พ่อเท่าไม่เท่าพ่อต้นหรือพ่อตาไม่ย้ายนะเพื่นบ่มีรถรถอีต๊กไทยนาคือพ่อต้นกับน้องมลกับเพื่อนพ่อวังกับเพื่อนมามาประเทศไทยฮะคืออยากหาเงินซื้อรถอีต๊กให้พ่อแม่เพราะว่าง้อควายกับบ่มีเวลาสีไทยนาก็ต้องไปซ่อารถจากบ้านคนอื่นไปจ้างเขาเนาะไปจ้างเขาอะไรพ่อวังกับเพื่อนคือแบบพ่นต้นก็คือเพื่อนยังไม่อยากแต่งงานเพื่อนอยากหาเงินซื้อรถตอกให้พ่อก่อนเออตามเพื่อนอะไรตามเพื่อนไปช่วยต่อยพ่อก่อนวันนี้มาต้นแบบ ตัวเพิ่นไปคิดป้าเผาเลยว่าต้นต้องทับพิโซด้ยวยส่วนนี้ทับพิโซดคือว่าเงินในสว่วนนั้นประมาณแปดหมื่นหรือว่าเก้าหมื่นแสนนี่แหละคนว่นต้นกับฝากเมือ่อไเพิ่นกับเพิ่นซื้อรถอีต็อกเนาะอัน <ขา S 2> อนะี้คือเงินคือเงินค่าสินทร์หลังจากฝางเงินค่าสินทอ์เมื่อแล้วเนาะคือพอทำไปเท่าเพิ่นก็ซื้อรถอีต็อกมาไว้แล้วอวันนี้ว่นต้นกับเมื่อจัดงานแต่งอันนี้คือเฮาหาส่วนต่างหากอีกเมื่อจัดงานแต่งงานแต่งแต่งกันค่ะดองเจ้าบาท คือคารองในปรีว่าอเลยคารองนี่ยมีแต่ทาพิธีแบบให้ให้ให้กมากกชง่ายื่อคารองก็คือรถนี่แหละคารองก็คือรถน่แหละคือว่าเป็นเป็นแทนแทนเป็นเป็นทรัพย์สินแม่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 นม่อม่แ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 ม่ีม่แม่แา่แม่แน่แม่แม่แ่แม่แ่แม่แม่แม่่แม่น่แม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 ่แ่แม่กม่แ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 ม่ง่แ่แม่แม่ม่เม่่ม่แมม่่ เห็นจระทายรูบ้านนี่สางเป็นบ้านเป็นรังแล้วแม่แม่คือคือบอต้นเนี่เป็นคนเป็นคนแบบแบบนี้นะเป็นคนคนใจห่อนนะบอตต้นเป็นคนใจห่อนถ้าว่าเดีย๋ยวซึ่งว่าอยู่กับน,น้องมดเนาะบอต้นตั้งเป้าไว้เลยปีหนึ่งเขาต้องหาได้ประมาณนี้เนาะหาได้ประมาณนี้คือบอต้นนี่ถ้าม,มีแบบอะถ้าม,มีน้องเมษา button, เนาะบอตต้นสิประมาณอยู่หาได้อแสนหนึ่งสองกว่าเมียนะคือต้องเป้าต้องเป่าไว้เลยปีละแสน ในเคสของบอลต้นอ่ะเป็นบอต้นแบบว่าเป็นคนใจ่ห่อนก็นว่าแมนนะถ้าบ่ได้ปีละแสนบอต้นสิคิดว่าลุกนะสองคนขาดนะทุนนะที่จริงแล้วบอลแมนเขาลงทื่นนะเขาลงทุนแรงเขาจะซื้อ,อเขาตอ้องเขาให้มันได้ก็ถือว่าบาทธรรมดาเนี่ยคนไดนเป็นบานเป็นหลังเนาะเดีเป็นคนที่มาให้ทํางานหลายพคนไม่แมนปีหนึ่งก็ยังบ่มีเงินเก็บรติคือเาบอต้นอยู่ตรงกันต่างกันท่าบอกโอเคบอลชนีโอเคอยู่น้อพอบ้านบอลต้นกระสานแล้ว<ป> กะทีก็ซื so, like so, shoe, ้อซองแป้งนาะทีซ so, so, so so, right so, right so, like, ื้อซื้อทีนะคอมีมีมีเงินซื้อทีอีกอ๋อที่ซองแป้งเลยครับสั่งบ้านแต่จะไม่ยังโมแล้วแต่ถ้าว่ามูลค่ามันก็หลายหลายแสนเติบอยู่นะอืมคือว่าถ้าว่าปีละแสนนี่อาจจะกว่าแล้วปีละแสนหายเงินนะอืมนี่ก็คือสิ่งที่แบบว่าสั่งมันกันทุกคนสั่งมันกันถ้าว่าหาหาสองคนนะแม่นปีนี้ก็มันอาจจะลดลงแน่เพราะว่าหาเงินผู้เดียวนะเพราะว่าเมีย่มันลาคลอดลูกเนาะทำเงานไม่ได้แมน แล้วนี้ลูกง่ขึ้นจะไปริเอาไปใบบ้านรือว่ามาเลียวต้นจะใครเลีงง้ยงอยู่ดีได้เพราะ<อ>ต้นคือแบบคือแบบถ้าเขาใหญ่เขาโตแล้วเขาเลีเ้ยงอยู่นี่เขาอ,อาจจะบนเมื่อเห็นใค้หน้าขนเขาก็ได้เ<ม>พราะว่าสังคมเขาแบบเขาอยากติดอยู่นี่นะนะต่เขานะเขาใหญ่อยู่ประเทศลาวนะเขายังมาทํางานอยู่นี่อันนี้เด็กน้อยเกิดอยู่นี่เขาเกิดอยู่ใหญ่อยู่นี่เป็นนังเขาสิเมือลาวตามนี่นี้แหละเขาก็ชิอยู่นี่แหละที่เขาก็ได้ลูกด้วยโอ้ยพี่แม่แมกับแบบระวังวะ อยากเอาลูกเมื่อแบบอยากกินแห้งลูกหรือว่าอยากอาศัยลูกดอกขอแค่ลูกใยน,นะอขอแค่ลูกแบบเขาตัวเองรอดเพราะฉะนั้นหลยเขาจริงแบบว่าบอกมีว่าต้องสู้ก่อนต้องสู้อย่าอย่าพึ่งพาลูกอขอแค่เลี้ยงให้ลูกใ่กัพอเนาะ,ะถ้าเขาพึ่งพาลูกเลยแสดงว่าเขาพึ่งพาตัวเองบ่ได้อะไรพอดี่ย,ยอดสทานน่ามยัง ให้ประตูและถานบอยก็จะมีถามน้องปูบอยก็ถามรายคลิปแล้วบอยอดเนี่ยบอยก็หนูเรื่องราวเพิ่นเดี๋ยวคุณคับละเอียดเจาะลึกประมาณนึงแล้วนะก็เลยแบบว่าให้ประตูก็จะได้มาถามบ่อยบ่อยแล้วแม่ถามบ่อยแล้วก็เป็นแบบว่าซีซีเบื่อนะคลิปนี้เลยแบบมาถ่ายนะประตูมาถามบอยก็จแต่็นประตูอยากคูยกับบอยก็เดี๋ยวบอยก็ถามบอยแล้วอ๋อก็ดีว่มียังถามแล้วก็ถามแค่ว่าอันเพิ่นฮักกันแนวไรเนาะตอนแรกก็เกลียดสร้างกัน แต่ทั้ทงผู้หญิงนี่ก็แลนนี้วะท่านก็นคือเด็กเป็นบุพเพสรรันนิวาสหรือว่ากลายมาเป็นแบบอยังเขิเอนอ่าเทวดายูไทร่วะที่ไหนยังเด็ <c oughs> กปุ๊บวัดเป็นเกือคู<ล>่กันเนาะเราทุ่มมือนี่มลหักปั๊บเผานะครับ <c oughs> โอเคนะครับสำหรับคลินิกอ่ะก็โตล่าเอฟซีซะก่อนพอสำนีแหละถามอ่าถามเพื่นดนแล้วเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป่ายอด America